น้ำข่อยอายน้ำข่อยอายสองตัวสองตัว
กำลังมีอีกตัวหนึ่ง
โคตรเฮียเลยซอยเนี้ยซอยเนี้ยเปิด smoke เปิด smoke เปิด smoke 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 ตายอีกแล้วอหย่างวะทั้งไต่โคตรเฮียเลยวะถอยก่อนไอ้ถอยก่อนถอยก่อน
มึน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 เอาเลยมันก็แล่งอยู่ไปหาข้างทางยังตัวเดียวไอ้ยิงตัวหนึ่งมันดาวแล้ว
โอ้ยเกาะบ่แตกได้จังใดวะข่อยงงมากๆเลย
เอา
แตก
เอาลองสุดท้ายติ
เอาบ่โอ้ลองสุดท้ายหามึงเอ้ย
มันกูไปแล้วข้างหน้ายิง
อู้
นี่มันขึ้นมาแล้ว
อืมกูล้มลงในตัวหนึ่งหลมวายเด็กเคียแม่งโอ้โคตรเฮียเลยถอยบ่ได้ถอยบ่ได้อยากถอยอยู่ถอยถอยบ่ได้อ้ายเอามันเอาสุกก่อนบ่โคตรเฮียเลยอยากเอาอยากอยากหนีอยู่แต่หนีบ่ได้อ้าย
ข้างหน้ามี
เอาเดี๋ยวสแกนเปิดอันติ
ปอดแม่งจอชิวโคตรโหดเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ไม่มีตัวบินอู้ซ้ายก็มีอ้าย
ห้องหลังมาอีก
เออหน้าก็มีซ้ายก็มีโอ้
โอ้ยเหี้ยหิว
<laughs> โว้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  อ้าวมีคนหามึงเอ้ยไอาย เด็ก